กลับไปดูปูเป้เมื่อก่อนแล้วทำให้มีกำลังใจมากๆ แล้วปูเป้ตอนนี้มันไม่มีกำลังใจหรอ คือเวลาคุยเรื่องอายุอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยมีครั้งไหนที่ไม่งง
งง
คืองงทุกครั้งจนถึงตอนนี้ก็ยังงงอยู่ เหลือเรียกพี่แก้วว่าเพื่อนแล้วล่ะ ก็เรียกอยู่รวมๆ แต่พอเห็นเนยไม่เรียกน้ำหนึ่งว่าพี่ ก็เลยสับสนนิดหน่อย แต่ก็เลยเรียกน้ำหนึ่งว่าน้ำหนึ่งด้วย
แต่พี่พี่เนยเรียกพี่มินมินว่าพี่มินมิน
ว่าพี่มินมินใช่ แล้วด้วยความที่อ่ะนี่ไงเนยน้ำหนึ่งอ่อนประหวานเป็นเพื่อนกันอ่ะได้เลยก็เราเราเหมารวบเลยแล้วกันว่าเราเป็นเพื่อนหมด งั้นผิดที่เนยอ๋อเหรอ คือตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเอิญกับป๊อปเปอร์เกิดปีเดียวกันหรอกก็เออก็ไหว้ก็ก็ก็รับไหว้ว่านึกว่าเป็นน้องใช่ไหมเออผมมารู้ทีหลังว่าอ๋อเป็นเพื่อนนี่หว่าก็เลยมิโอริยิ่งแล้วใหญ่ไม่มีใครเรียกพี่เลยใช่ <laughs> ทุกคนเรียกมิโอริว่ามิโอริ พี่เป้ถึงวัยกระดูกหดแล้วเบอร์ยังกระดูกยังไม่หด <laughs> ฉันน่ะจริงๆฉันน่ะก็ร้อยหกสิบมาโดยตลอดเว้ยแต่ว่าไอในในประวัติในเว็บ official มันเขียนให้ฉันร้อยห้าสิบเก้าเพราะว่าวัดครั้งล่าสุดอะเมื่อกี่ปีที่แล้วก็ไม่รู้สองสามปีที่แล้วแบบตอนเข้าวงแรกๆอะวัดแบบครั้งแรกตอนออดิชั่นเลยนะก็คือร้อยหกสิบสองสามปีที่แล้วใช่ไหมเขาแบบมาวัดที่งานจับมือเว้ยจำได้ได้ร้อยห้าเก้า
ฉันร้อยหกสิบ
แต่ตอนนั้นเราเท่าเดิมเลยนะ
จริงเหรอ
เราห้าเก้าเท่าเดิมเลยนะ
ก็มองข้างบน
เฮ้ยคือมันอะมันแต่ว่ามันมีคนลดเยอะจริงๆเว้ยแต่ไม่มีใครเพิ่มนะมีเท่าเดิมกับลดเทียบกับแพนด้าดิเฮ้ยฉันสูงกว่าแพนด้านะว่าไป <laughs> มีเสียงแพนด้าคำราม กลับไปดูปูเป้เมื่อก่อนแล้วทำให้มีกำลังใจมากๆแล้วปูเป้ตอนนี้มันไม่มีกำลังใจหรอ คุณพี่หมายความว่ายังไง ดูตอนนี้มันไม่มีกำลังใจหรอ Mobile สูงเท่าไหร่ประมาณร้อยหกสองร้อยหกสามแต่แบบแต่ทุกคนอาจจะคิดว่า Mobile สูงประมาณร้อยหกห้าใช่ไหมเพราะว่าขามันยาวเลยทุกคนแต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้สูงขนาดนั้นแต่ว่าขามันยาวแต่เป็นคนขายาวจริงแบบแบบ
ขายาวมาก
นี่มันอยู่ข้างกันอะแบบ
ตัวสั้น
ใช่คือว่าคนตัวสั้นแต่ขายาวมากแต่ตัวสั้นจริงแล้วก็ขายาวจริงแต่คือคือมันดีแล้วที่ขายาวใครๆก็อยากขายาวเข้าใจปะ
แต่เราหลังยาว
นี่ก็อยากขายาว แต่เราแต่หลังยาว
เราอย่างเงี้ยแต่ข้างล่างสั้น
เพราะว่าเราอะ
ปกติ
นอนเยอะนอนดึกส่วนสูงจะหดปะถ้าตอนเด็กๆอ่ะ
มันไม่หดอ่ะแต่มันแค่ไม่เพิ่ม
มันไม่หดแต่ว่ามันจะไม่สูงมันยังไม่เพิ่มแต่มันไม่หด
ปกติสูงกว่าเพื่อนปะตอนเด็ก
ไม่
ปัจจุบันก็ยังเตี้ยเหมือนเดิม
แพนด้าเป้ผักใครสูงสุดแบมบูค่ะ
แพนด้าเป้ผักแบม รีมอย่างนี้ค่ะโดมิโน รู้จักไหมคะ
พี่เป้ครับคนในวงที่อายุเท่าพี่ใครสูงที่สุดครับ
แล้วอายุเท่ากันมีมีใครบ้างนะ
อายุเท่ากันมีใครบ้างถ้าที่เกิดปีเดียวกันก็มีมิโอริ ผักฉัน เอิญป๊อปเปอร์ แล้วคือตอนแรกอะมิโอริยังพูดไทยไม่ค่อยได้ใช่ไหมแล้วฉันก็ไม่มีเพื่อนแล้วเราจะพูดกับมิโอริก็แบบพูดไม่รู้เรื่อง คือเราเป็นคนเดียวที่แบบเกิดปีเดียวกันอะแบบ
แล้วเรียกมินว่าพี่มินก็บอกอย่าเลยเราอยากมีเพื่อนเอ้า
เพื่อนเยอะแล้ว
ฉันนี่เรียกมินว่ามินมิน
จริงเหรอเออก็เหมือน
เออ
ห่างกันรอบหนึ่งเลยนะ
กันแหละ ทีแรกเราก็เรียกพี่มินมินบอกว่าอย่าเลยเรียกเราเพื่อนเถอะ
ปีหนึ่งเลยนะ
คือตอนนั้นอะเอ้ยจำได้ว่าตอนนั้นอะไปเรียนร้องเพลงเว้ยแล้วก็ไปไปกินปลาเผาด้วยกันแล้วก็ตอนนั้นก็มีน้ำหนึ่งมีมีมีใครบ้างไม่รู้แต่มีมินมินแล้วก็เป็นช่วงแรกๆที่แบบที่ที่รุ่นที่สองเข้ามาเลยอะ แล้วก็ เนี่ยเรียกเค้กเห็นปะเพราะว่าตอนนั้นถามว่าเออแบบเท่าเท่าเท่าน้ำหนึ่งใช่ปะใช่ไหมสองคนเท่าน้ำหนึ่งใช่ไหม
ใช่
เออ
อยากคีบเส้นดู
อืม
แต่ว่าพี่เค้กจะเกือบเกือบพี่ฝ้าย
เออเพราะว่าฉันอะเรียกน้ำหนึ่งเป็นเพื่อนไงถ้าแบบถ้าสองคนนั้นอะแบบเท่าน้ำหนึ่งใช่ไหมก็เลยฉันก็เลยไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรดีเพราะว่าเรียกน้ำหนึ่งเป็นเพื่อนแต่ถ้าเรียกแบบ
เรียกน้ำหนึ่งเป็นพี่เธอไปเรียกเป็นเพื่อนนะ
น้ำหนึ่งเป็นเพื่อนน้ำหนึ่งเป็นเพื่อนฉัน น้ำหนึ่งเป็นเพื่อนฉัน
เราเรียกคนอื่นมาเพื่อนไปหมดเลยอะ
ก็เลยก็เลยตอนนั้นก็เลยไม่เรียก มินมินกับเค้กก็เป็นเป็นชื่อเฉยๆ เอาจริงๆถ้าพี่ฝ้ายแบบไปปลาเผาด้วยตอนนั้นฉันก็คิดว่าฉันคงได้เรียกว่าฝ้ายเฉย
พี่ฝ้ายก็คือพี่เชอร์อะ
ๆเออ
เท่าพี่เชอร์เลย
ใช่ก็เลยก็เลยเรียกพี่ฝ้ายไงเพราะว่าเรียกพี่เชอพี่เชอแต่จริงๆ น้ำหนึ่งก็ตะวันก็เกิดปีเดียวกับพี่เชอ คือเวลาคุยเรื่องอายุอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยมีครั้งไหนที่ไม่งง
งง
คืองงทุกครั้งจนถึงตอนนี้ก็ยังงงอยู่ เหลือเรียกพี่แก้วว่าเพื่อนแล้วล่ะ
งง
ก็เรียกอยู่รวมๆแบบว่าเรียกแบบ
เรียกทุกคน
เรียกแบบเอ้ยเพื่อนเพื่อนอะไรอย่างงี้แล้วก็มีพี่แก้วอยู่ในนั้นใช่ไหม
เรียก
แบบเพื่อนเพื่อนไปกินข้าวกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกรวมๆพี่ก็คือเพื่อน
เพื่อนคะ
เพื่อนที่เป็นพี่ แล้วก็แทนตัวเองว่าหนูนี่แทนตัวเองว่าหนูแต่ว่า
เออ
เห็นว่าหนูแต่ว่าออนด้วยฉันก็เลยออนว่าพี่ออน
อืม
แล้วก็เลยแบบแทนตัวเองว่าหนูเพราะว่าเป็นเพื่อนกับเนยกับน้ำหนึ่งไงก็เลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆแหละก็เรียกสองคนนั้นเป็นเพื่อนด้วยเลยแล้วกัน
เราไม่งงเหรอ
ฮะ
สองคนนั้นไม่งงเหรอตอนแรกก็เป็นหนูอยู่ดีๆเป็นเพื่อนเฉยเลย
ไม่รู้เหมือนกันคือมันแบบมันค่อยๆปรับอ่ะเรียกว่าเป็นพี่อ่ะมันก็ไม่ได้คุยกันมากเข้าใจปะ
เออพอพอเป็นเพื่อนปุ๊บมันง่ายกว่า
มีแคนแคนที่ที่แบบว่าเกิดใกล้กันเกิดใกล้กันหน่อย ก็เป็นเพื่อนกันเพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นเรียนปีเดียวกันแต่ด้วยความที่แคนอยู่ปีสองแคนก็เลยเป็นเพื่อนกับตาหวานกับเนยเพราะว่าสองคนนั้นอยู่ปีสอง
เพราะว่าการแบ่ง ปีเรียนเนี่ยแหละทำให้งง
ใช่แต่ว่าฉันอะอยู่ปีหนึ่งใช่ไหมแล้วพอพอเป็นเพื่อนกับเนยฉันก็เลยอ้าวเป็นเพื่อนกันงั้นฉันเป็นเพื่อนกับเนยด้วยเห็นเนยเป็นเพื่อนกับน้ำหนึ่งตอนแรกฉันก็เรียกน้ำหนึ่งว่าพี่ฉันเรียกว่าพี่น้ำหนึ่งแต่พอเห็นเนยไม่เรียกน้ำหนึ่งว่าพี่ก็เลยสับสนนิดหน่อยแต่ก็เลยเรียกน้ำหนึ่งว่าน้ำหนึ่งด้วย
แต่พี่พี่เนยเรียกพี่มินมินว่า พี่มินมิน
ว่าพี่มินมินใช่แล้วด้วยความที่อ่ะนี่ไงเนยน้ำหนึ่งออนตะหวานเป็นเพื่อนกันอ่ะได้เลยก็เราเราเหมารวบเลยแล้วกันว่าเราเป็นเพื่อนหมด งั้นผิดที่เนยอ๋อเหรอ ก็แต่แบบเป็นเพื่อนหมดยกเว้นเชอแก้วใช่ครับแต่แบบคือป๊อปเปอร์กับเอิร์ดเกิดปีเดียวกันใช่ปะแต่ว่าแต่ว่าเขาชอบไหว้ฉันหรือแบบอย่างช่วงแรกๆที่แบบว่า
ฉันก็ไหว้เธอนะแรกๆไหว้ทุกคนอะไหว้ไปหมดเลย
ไม่เคยจำได้ คือตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเอิญกับป๊อปเปอร์เกิดปีเดียวกันหรอกก็เออก็ไหว้ก็ก็ก็รับไหว้ว่านึกว่าเป็นน้องใช่ไหมเออผมมารู้ทีหลังว่าอ๋อเป็นเพื่อนนี่หว่าก็เลย ผมอายุสามสิบยังเรียกพี่เป้เลยไม่ไม่ไม่ต้องใครที่ไหนหรอกแพนด้านี่ยังเรียกฉันว่าพี่เป้เลย มิโอริยิ่งแล้วใหญ่ไม่มีใครเรียกพี่เลยใช่ ทุกคนเรียกมิโอริว่ามิโอริ มิโอริ
แต่ยกเว้นพี่ลีน่า
เออแต่แต่ทุกคนไม่เรียกมิโอริว่าพี่อ่ะเออมิโอริเคยแบบพูดอยู่นะไม่มีใครเรียกมิโอริว่าพี่เลยค่ะพี่หวานดูเด็กสุดโอ้ยตาหวานอ่ะหน้าไม่เปลี่ยนเลยได้ยังไง หน้าเหมือนตอนนี้เลย แบบทำได้ยังไงหน้าเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย เนี่ยเอาปฏิมากรรมมาโชว์
ดับดับ
ฉันได้ไงระหว่างนิ้วกลางกับนิ้วนางมีพังผืดครับ
คืออะไรอ่ะ ไม่ ไม่เคยเดียว แต่อีกข้างหนึ่ง
ลาบ๊ายบายทุกคน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ปูสลี